นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ตรงกับวันเสาร์วันนี้เป็นวัน รัฐธรรมนูญนะครับ แรม2ค่ำเดือนอ้ายปีขานนะครับวันนี้เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จ ของวันนี้คือสีฟ้าสีน้ำเงินสีครามสีน้ำทะเลสีกรมท่าสีอับโชคของวันนี้คือสีเขียวสีตองอ่อนทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสตัลพลอยสีฟ้าหินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอชดาตอปตัก ถอฐานทบโททอบุตรเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคล สูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าชื่อนะครับจอยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำหน้าคือสอสลาสอบรสี สอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่ลักษณะของเด็กที่เกิดวันนี้ จะแบกรับภาระสูงนะครับต่อสู้กับปัญหาได้ดีมีหัวก้าวหน้านะครับวัยเด็กอาจจะไม่สมบูรณ์นักคู่มีเกียรติหรือมีทรัพย์แต่ว่าความรักไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เลขมงคลวันนี้ เลข 6 เลข 1 และเลข 9 Mindset วันนี้ นักปราชญ์รจนาไว้ว่าคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสันดานใช่บ้านโตขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ